อีแก้วปิ้งไก่
ลืมชะขายอยู่แถวไหนเนี่ย
ได้กินแล้วก็ต้องทึ่งรสชาติกันหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลามราคาไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อช่วยซื้อหน่อย เจนิดน้องอิจฉาลูกของปลาน้องสาวพี่จอยช่วยซื้อไก่หน่อยนะอุ้ยก๋วยเตี๋ยวหน่อยตัวละน้อยไม่แพงหรอกพี่ อีแก้วปิ้งไก่
ควันคลุ้งชะขายดีไหมจ๊ะ
ขายดิบขายดี ชื่อกระชอนตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรงไม่แพงด้วยสิ ไม่ยังไม่อันเอาไว้ไม่มีไก่บ้านเนื้อหนังอร่อย ผ่านไปผ่านมาทางนี้ อร่อยก๋วยเตี๋ยวหน่อยตัวละน้อย อีแก้วปิ้งไก่
อะยังหมดเสียละเสียดายจริงเลย
ขายดิบขายดี ชื่อกระชอนตอนนี้ แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรง มีแผงด้วยนี่ ซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่เลี้ยงซื้อมาเธอมาอย่างไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่บ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ แล้วได้ตัวน้อย
ฮึบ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 
เสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอะไร
อันนี้แหละ
อะไรคืออะไรกองอกหลุดไม่ได้อนาจารเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์อ่ะ
เออ
ให้เวลาน้องๆนะฮะจัดเกาะอกอะไรกันให้เรียบร้อยนิดนึงอ่า
โอ้เต้นจนเสื้อหลุดเลย
เออเอามามาเรียงแถวกันเลยจ้ามาเรียงแถวกันเลย
อ่า
เอ อ
เอาสุดเอาสุดไม่ธรรมดา
ภายในสองนาทีกว่านะเอาอยู่เลยเนาะอ่าสวัสดีจ้าชื่ออะไรจ๊ะ
นักร้อง
ชื่อเฟิร์นจ้ะ
ชื่อเฟิร์น เฟิร์สอ่าน้องเฟิร์สนะฮะเป็นนักร้องนำ
ใช่วันนี้รับบทนักร้องนำปกติก็เป็นแดนเซอร์
เออนะฮะไม่ได้ร้องนำอย่างเดียวนะฮะนำหน้าเพื่อนไปเลยนะฮะเต้นก็นำ entertain ก็นำนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีรางวัลให้น้องๆแต่ละคนนะครูเขาเตรียมมาแล้วแต่ก่อนจะให้รางวัล
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเรามี เอาอีกเพลงหนึ่งเหรอแป๊บนึงครูครูแป๊บนึงขอแป๊บนึงก่อนจะก่อนจะเพลงต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้แนะนำตัว แบบมิสแกรนด์เอ
เออ
อ
มิสแกรนด์
แนะนำทุกคนเลยอ่ะ
เรามีเงินรางวัลให้
เออมีเงินรางวัลให้ใครเด่นใครดังใครเหมือนที่สุด
ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะมีการโหวตกัน
เออรับรางวัลแบบปังๆไปเลย
ค่ะ
อ่ะเฟิร์สไม่ต้องกระซิบมานี่
อ่ะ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 
อ่ะหนูว่าคนแรกเลยแนะนำตัวแบบมิสแกรนด์ขอแบบปังๆถ้าเข้าตาเดี๋ยวพี่เอาเข้าเลย
อ่ะ เฮ้ย
เอาเข้าสังเต รอเล่นรอเล่น เอาชื่อเล่นชื่ออะไรตามด้วยมิสแกรนด์ อ่ะสามสองหนึ่งไป
First มิสแกรนด์ระนอง
อ่า มีท่า signature ด้วย
โอเคมีท่า signature บอสบอสผมเจอ
เลิศ
rare item แล้วบอส <laughs> เอาคนต่อไปเริ่มจากด้านขวาจ้า
อ่ะต่อไปต่อไป
เอามาไม่
พี่
มานี่สิ โอ้โถ
โหเมื่อกี้ไม่เห็นเขินเมื่อกี้เต้นไม่เห็นเขินเลย
เอ้ย ไม่ไม่เดี๋ยวจะมาเเขินจะมาเขินอะไรเมื่อกี้เนี่ย อยู่อย่างเงี้ยมานี่ อ่ะยืน แนะนำตัวแบบมิสแกรนด์พร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป เขิน อ่ะสามสองหนึ่งไป
สี่มิสแกรนด์ภูเก็ต
เลิศคุณแม่เลิศ จำจำไว้ดีๆเดี๋ยวเราโหวตกัน
อ่าอ่ะต่อไป
อ่ะคนต่อไปโอ้
ต่อไปสาวสวย
อ่า อ่ะเชิญจ้าเชิญเชิญเชิญ อ่ะ
อย่ายอมแม่อย่ายอม
อย่ายอมลูกสาว แนะนำตัวแบบมิสแกรนด์พร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
นุ่นมิสแกรนด์พัทลุงค่ะ
เออ เอาดีอยู่ดีอยู่โอ้ยผู้หญิงมีหนวด สวัสดีจ้าชื่อชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องแพตตี้ค่ะ
เพตตี้เพตตี้ลูก เงินรางวัลสูงมากลูกสาวพี่ขอปังๆเลยถ้าหนูทำดีเดี๋ยวพี่พาไปเจอบอสณวัฒน์ เออ แนะนำตัวแบบมิสแกรนด์พร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
น้องแพตตี้มิสแกรนด์ภูเก็ต
เลิศ มีหนวดเป็นเสน่ห์ เอ้ยใครหนูก็แนะนำตัวยังอ่ะยังอ่ะมาคนสุดท้าย อ่ะหนวดสองคนสุดท้ายสวัสดีจ้า อุ้ยสวดทรงองค์เอวมันดีซะเหลือเกินเป็นคนเอ่อฟิตเนสเนาะเออมาลูกสาวพร้อมแล้วแนะนำตัวไปมิสแกรนด์สามสองหนึ่ง
ของน้องนัทมิสแกรนด์พังพังงา
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เฮ้ยนมหลุด นมหลุด นมหลุด ขอโทษทุกท่านด้วยฮะขอโทษด้วยนะฮะอนาจารย์นิดนึงฮะไม่เป็นไรเอาโอเค ลูกสาวไม่เอาอย่างนี้ดีลูกเออ safety หน่อยเออไม่ได้เลยมาคนสุดท้าย เหตุผลที่ไว้หนวดคือ
เอาไว้ขู่ผู้ชาย
เอาไว้ถูกผู้ชาย
จะได้นะเทียบ
เลิศ แนะนำตัวเป็นมิสแกรนด์พร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
แก่งกี้มิดแกนตั้ง
ครู ครูเพรัตครับ ครูเพรัตอยู่ไหน ครูผมขอรางวัลเดียวขอรางวัลเดียว
ครูอึ้งไปเลย
ก่อนร้องเพลงต่อไปโจขอรางวัลเดียวใครที่ได้เสียงปรบมือดังที่สุด ให้เงินรางวัลหน่อยได้ไหมครูอ่าโอเคเรามาวัดกันเลยดีกว่านักร้องนำมายืนด้านหน้า
อ่า
อ่า
สูสีมาก
จริง ใครให้น้องคนนี้ชนะเลิศปรบมือดังๆ โอเคเต็มสิบประมาณหกเดซิเบล ขอบคุณมากค่ะหกเนาะอ่าโอเค
อ่าอ่ะต่อไป
เอาเชิญจ้าเชิญ โอ้ย
คนนี้ คนนี้เขินเลย
เขินอะไรกันนักหนาโอ้ยนมมันใหญ่นะนมมันใหญ่เออ ระวังนิดหนึ่งอะไรครับลูกหนูทำอะไรครับอ่ะให้น้องคนนี้ปรบมือดังๆมา โทษนะ โทษนะไม่ต้องโหวตแล้วเอาให้มันเลยไป อ่ะเต็มสิบได้เก้าเดซิเบล
โอ้โห สุดยอด
อ่า อ่ะน้องเชิญจ้ะใครให้น้องสาวคนสวยปรบมือดังๆมา ประมาณหกเดซิเบลเท่ากันขอบคุณมากค่ะ
อ่า
อ่ะพี่หนวดเชิญจ้ะ ให้น้องหนวดปรบมือดังๆมา แปดจุดห้า เดซิเบล
แรงมาก เปิดกระโปรง
หนวดสองเชิญจ้ะ พร้อมแล้วใครให้น้องหนวดสองปรบมือดังๆ โอเคโอเคแปดจุดห้าเดซิเบล
เท่าไหร่ เท่าไหร่ แปดจุดห้า
โอเคโอเคคนสุดท้าย
อ่ะ มาแม่
อ่า พร้อมไหมจ๊ะพร้อมเนาะ
เสื้อไม่หลุดแล้วเนาะ
เออกล้ามใหญ่กว่ากูอีก ปรบมือดังๆให้น้องหน่อย โอเคโอเค
เท่าไหร่
ประมาณ แปดจุดห้า เดซิเบลนั่นแปลว่าผู้ชนะคือ
อ่ะ พี่ซี
อะไรวะ
เล่นมุก
อะไร
เล่นมุกแหละ เล่นมุก
อะไรอ๋อตกใจ ไอ้บ้า
อ่ะแม่
อ่ะเรียนเชิญครูพนัทปรบมือครูพนัทหน่อยครับมอบรางวัลให้กับน้องนะ
เอ้
เป็นเงินรางวัลกว่าสองร้อยบาท
ย
เอาสองหมื่นบาท
สองหมื่นบาท
โทษครับครูโทษเราต้องเตรียมมันก่อนนิดนึงเออโอเคขอบคุณมากครับ
สุดยอด